อ่ะก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ A GER Game นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ผ่านมาก็หายไป 2 อาทิตย์นะครับ ก็วันนี้จะมาทดสอบ ของจาก LAZADA นะครับ ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ผมก็ได้สั่งซื้อสาย OTG มานะครับ ซึ่งเป็นสายที่ เอาไว้ต่อกับเมาส์นะครับ ของกันเลยดีกว่า ผมอยากจะรู้นะครับว่ามันการสั่งซื้อเนี่ยมันจะ ดีหรือเปล่านะครับของจาก LAZADA แป๊บหนึ่ง ขอตัดคลิปไปก่อน อ่ะได้แล้วนี่นะครับที่เขาเรียกว่าสาย OTG นะครับ สายนี้นะครับรายละเอียดของมันก็สามารถนำมาต่อกับสายพวกเมาส์นะครับ เมาส์กับคีย์บอร์ด และก็ แต่ถ้าอย่างเช่นว่าMemory Card ในโทรศัพท์ของคุณไม่พอนะครับ คุณก็สามารถต่อกับ USB ได้นะครับ เนี่ยต่อแบบ USB แบบเนี้ยครับ อ่ะ ต่อแบบ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่ะต่อกับUSB ได้นะครับ ซึ่งเอาไว้ดู หนังในพวกนี้นะครับ ก็ ใครที่มีจอยเกมคอมนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อ กับ โทรศัพท์ได้เหมือนกันนะครับ โทรศัพท์ที่ใช้นะครับ ผมใช้เวอร์ชัน Android นะครับ Android เวอร์ชัน 5.1 นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทดสอบสาย OTG กันนะครับ ว่ามัน จะดีขนาดไหนนะครับ จาก LAZADA นะครับ ย้ำก่อน เดี๋ยวแกะมาก่อน โอเค ได้มาแล้วนะครับ นี่ แล้วก็ นำมาต่อเลย อ่ะ ต่อเข้าไปแล้ว แล้วก็ เชื่อมต่อกับสายเมาส์นะครับ เอ้ย ปิดด้าน ต่อด้านไหนวะ อ๋อ ถูกแล้วนี่หว่า เมาส์ก็จะติดแล้วนะครับ นี่เป็นไฟอย่างนี้เลย ยากนิดหน่อย นี่ครับ เป็นเมาส์ เลื่อน ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ของจาก LAZADA เนี่ย นี่ สุดยอด เดินได้ทีละปุ่มนะครับ สุดยอดครับ โอเค ของจาก LAZADA ก็ ไวจริงๆนะครับ ไวทั้งไวทั้งเร็ว และก็ดีมากๆ นี่ เชื่อมต่อได้สำเร็จ ยอดเยี่ยม อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครอย่าลืมชอบ กดไลค์และกด Subscribe ด้วย ถ้าใครอยากสั่งซื้อของจาก LAZADA นะครับ ก็สามารถโหลดแอป LAZADA จาก Play Store มาจากตรงนี้นะครับ โหลดมาเลยแอป LAZADA ตรงนี้นะครับ โอเค แต่ถ้าใครชอบอย่าลืมกด ไลค์และกด Subscribe ตรงนี้ด้วย โอเค กดเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ